รอช่างมาปูอยู่ ไม่รู้เขาจะมาปูให้ง่ายหรือเปล่า รอรอช่างมาปูกระเบื้อง น้ำอะไรก็ ค่อนข้างสะดวก น้ำเราก็ต่อแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามัน ค่อยๆยังไงไม่รู้ ให้พักได้กี่คนหลังละคนเนาะหลังละคน พักหลายคนมันก็ไม่ปฏิบัติธรรมแล้ว ก็มีแต่คุยกัน หลังละคน อยู่คนเดียวไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ การปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมมันต้องอาศัยอยู่คนเดียวก่อนในเบื้องต้นนะ มันถึงจะเห็นตัวเองชัดเนาะ ถ้าอยู่กับ คุกคีด้วยหมู่คณะอะไรต่างๆมากมายเนี่ยมันก็ สติมันมันมันไม่มีกำลังง่ายนะ ยกเว้นว่าผู้ที่ฝึกมา ได้หลักได้เกณฑ์มาแล้วอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเราฝึกใหม่ๆนี่อย่าไปใกล้คน อ่าอย่าไปใกล้คนซะดีกว่าเนาะอยู่เงียบๆอ่าระวังความคิดระวังอกุศลที่มัน จะเกิดขึ้นใน จิตใจเนาะ กุฏิยังไม่เต็มเนาะกุฏิยังไม่เต็ม กุฏิยังไม่เต็มเนาะ เพราะโซนนี้ก็สิบหลัง สิบหลังสิบหลัง อ่าเอาไว้เป็นโซนของแม่ชีแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรม สิบหลังก็จะ ก็จะประมาณนี้ห่างกันประมาณนี้ ห่างกันประมาณนี้ ห่างกันประมาณนี้แต่ว่าหลังโซนนี้กับอันนี้มัน ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร นี่นี่อีกหลังหนึ่งแล้วก็อีกหลังหนึ่ง กุฏิยังไม่เต็มนะช่วงนี้เพราะว่าเดือนหน้าก็จะบวชอีกสามท่านเนาะบวชชี อ่า ก็รับเท่าที่รับได้เนาะเท่าที่ มีมีที่พัก ถ้าถ้าถ้ามันเต็มแล้วก็หยุด ไม่ไม่ไม่รับเพิ่ม เพราะว่าไม่มีตังสร้างกุฏิ รบกวนพระอาจารย์พา ขึ้นชมกุฏิหน่อย อ่าได้ได้ได้ มีทางเดินจงกรมไหมคะจะมีอยู่เนาะจะทำอยู่ ตอนนี้ยังไม่มีแต่อนาคต มีแน่นอนนะ มีแน่นอนเดี๋ยวจะทำ แต่ละหลังจะมีทางเดินจงกรม ทำทางเดินจงกรมไว้แต่ละหลัง พากันปลูกอะไรแม่ชี
ปลูกเอ่อต้นงางาอะไรนะงาช้างก็
โอ้
มันไปปลูกห้องน้ำแล้วมันล้มก็เลยถอนเดี๋ยวมาปลูกข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ให้ปลูกทางน้ำมันก็ล้มละ
ค่ะ เลยเดี๋ยวมาปลูกข้างหน้านี้
โอ้จัดดีแท้วะ
อยากไปส่ง เดี๋ยวพอมาอยู่ก็ไป
จัดก่อนเลยหอม มันหอมอะไรกุฏิหลังนี้หอมกระเบื้องบ่
อาจารย์นะ
มันกลิ่นหอมเหมือนหอมกระเบื้องตัดเบ้า
ไม่ใช่อาจารย์
ไม่มันหอมอย่างนี้อยู่ตลอดเด้ สังเกตดู ลงน้ำปานะมันก็กินแบบนี้แหละ มันกินกระเบื้องตัด สังเกตดูนะไปหลังอื่นมันก็จะเป็นเหมือนกันกลิ่นหอมเหมือนปักกิ่ง มันจะหอมเหมือนเหมือนกลิ่นอะไร <laughs> กลิ่นปักกิ่งเนาะ นี่แหละเนาะอ่าขึ้นมาดู ขึ้นมาดูกุฏิเนาะก็จะปูกระเบื้อง อันนี้คือหลังหลังที่ปูกระเบื้องเสร็จแล้วเนาะ หลังที่ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ โอ้ใช้งบก็ หลังหนึ่งก็แสนกว่าบาทอยู่เนาะแสนกว่าบาท อ่าก็ปูกระเบื้องแต่ก็จะมีรอยเท้าหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ล้าง อ่านี่ก็จะด้านข้าง อ่า แล้วก็ด้านในก็จะเป็นสีขาวด้านนอกก็จะเป็น สีเทาๆแบบนี้ อ่าด้านนอก โทรศัพท์มันร้อนเนาะมันก็เลย อ่าหน้าจอมัวๆหน่อย ประมาณนี้แหละเนาะงบงบประมาณก็ หลังละประมาณแสนสองแสนสามนี่แหละ ไม่เยอะนะ ไม่เยอะแต่ก็ทำทีละสิบหลังเนาะมันก็เลย ไม่เสร็จสักที มัน กิน กินไอ้ ผงกระเบื้อง นี่ ท่อ ท่อส้วม เฮ็ดดีดี ก็จะประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ปูยังไม่ปูกระเบื้อง ส่วนด้านในก็น่าอยู่เหมือนกันเด้ ด้านในมันจะร่มรื่น อันนี้ยังไม่ไม่ปูกระเบื้อง ก็จะประมาณนี้ อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องนอนแล้วก็ฝ้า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  ก็เริ่มเอาต้นไม้มาปลูกแล้ว เพิ่นก็พากัน ปลูก เห็นไหมต้นวาสนานะ อยู่บ้านใครมีอยากตัดทิ้งเอามาทิ้งที่วัดได้นะต้นนี้เนาะ รับรับ <laughs> อยากได้จำนวนมากอยู่เนาะถ้าใครตัดทิ้งหวะเอามาทิ้งที่วัดได้เด้อ ต้นวาสนา เพราะมันมันมัน มันสร้าง อ่า อ่าเขาเรียกอะไร ทำให้ บรรยากาศ โดยรอบเขียวขจีนะ ถ้าถ้าเอาต้นวาสนามาไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็นมงคลอะไรหรอก เราชอบว่ามันมันมันบังแล้วก็มันเขียวอยู่ตลอดเนาะ ต้นไม้ก็คือต้นไม้แหละ มงคลก็คือสิ่งที่มันดีงามเนาะถึงจะปลูกต้นมงคลรอบบ้านมันก็ไม่มงคลนะถ้าคน อยู่นั้นไม่ไม่ทำความดีเนาะ นี่ต้นวาสนา มันจะเขียวสวย จากเมืองออกไปไกลไหมคะ จากเมืองประมาณห้าสิบกิโลเนาะห้าสิบกิโลมาถึงวัดเลยประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่านี่แหละ จะอยู่ประมาณนี้ จากเมืองกาฬสินธุ์ จากเมืองกาฬสินธุ์ ประมาณประมาณห้าสิบกว่ากิโล ประหาหกสิบนี่แหละประมาณนี้แหละ นั่งรถก็ประมาณสี่สิบนาทีนะถ้าขับเร็ว ถ้าขับร้อยกว่าก็สี่สิบนาทีก็ถึงแล้วจากกาฬสินธุ์มาวัดเรา จากอำเภอเมืองจากเมืองกาฬสินธุ์เนาะ ถ้าพอดีพอดีขับรถแปดสิบ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะถึงวัด ออกทางมุกดาหารใช่ไหมใช่ถึง ถึงสมเด็จ เลี้ยวขวามาทางมุกดาหาร ถึงบ้านคำบงแล้วก็ มันจะเห็นป้ายอยู่เนาะข้างโรงแป้ง อ่ามันจะอยู่สี่แยกสมเด็จนะ สี่แยกสมเด็จนี้มาถึงสี่แยกสมเด็จตรงไปมันจะขึ้นสกลนคร อ่าเลี้ยวขวามันจะมามุกดาหารแต่มันก็จะอยู่ช่วง บ้านคำบงเนาะ ไม่ใช่เส้นใหม่ ถ้าเส้นใหม่ไปมุกดาหารมันเป็นเป็นอีกเส้นหนึ่ง เส้นวัดอ่าหลวงปู่อะไรนะดังๆนะไหม ลืมละ หลวงปู่ มหาศิลาเนาะเออ อ่าอันนั้นมันเป็นเส้นใหม่ แต่ทางวัดเรามันจะอยู่เส้นเก่า อ่าเส้นเก่า เขาเรียกอยู่ดงหลวงมีโอกาสแวะโอ้ ดงหลวงมันก็ไม่ไกล ดงหลวงก็ประมาณนั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า ลงมา กุจีนารายณ์แล้วก็ตรงมาเลย ดงหลวงมันจะไม่ไกล ที่นี่ก็น่าจะน่ามีมีอยู่มั้งมาแต่ดงหลวงมาบวชเนาะบวชชีอยู่ที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าบ้านไหนนะ เพื่อนมาบวชชีอยู่ที่นี่เนาะมาแต่ดงหลวงมุกดาหาร มาหลายที่เนาะ แถวกรุงเทพก็มี อุดรก็มี หนองคายก็มี ขอนแก่นก็มี มีหลายที่อยู่เนาะกรุงเทพก็มี อยู่ที่ วัดเรามีหลายที่มามาอยู่เนาะ โอ้สงสัยเครื่องร้อนละ โทรศัพท์ร้อนเนาะ พอดีใครติดต่อเข้ามา ปฏิบัติธรรมช่วงนี้อาจจะโทรไม่ติดนะ อาจจะโทรไม่ติดเนาะเพราะว่าเครื่องนั้นเครื่องที่อาตมาใช้ประจำมันมันพังเนาะ หน้าจอพัง เครื่องนี้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ก็เลยเอามาทดสอบ หน้าจอมันพังนะถ้าโทรมาอาจจะมาปฏิบัติธรรมนี่ไม่ติดเนาะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ หลายวันละเป็นอาทิตย์เกือบอาทิตย์ละ ก็ติดต่อแม่ชี ขาวมุนีอ่างเสือนอนก็ได้เด้อใครจะมาบวชมาปฏิบัติธรรมเนาะ ติดต่อแม่ชีนี่แม่ชีกำลังรับชมอยู่ ขาวมุนีอ่างเสือนอนนี่ แม่ชีหกแม่ชีซิก เหลือไม่เยอะแล้วเนาะเหลือไม่เยอะ เราก็จะเสร็จแล้ว เหลือแค่ปูกระเบื้องก็เสร็จละ พวกน้ำพวกอะไรต่อมาหมดละ เตรียมเตรียม ไฟก็ติดเรียบร้อยเนาะ ไฟ เหลือแค่ต่อใช้เลยเนาะ เหลือแค่ต่อใช้เลยไฟฟ้าครบ ฝ้าฝ้า ฝ้าก็ติดเรียบร้อยอาจจะ อาจจะสวยหน่อยเนาะฝ้านี่มันจะไปทาง ถูกใจคนที่ราคะจริต <laughs> ถูกใจคนที่มีราคะจริตนะ มันมีลายมีดอก อืม แต่ร้านมันมีแบบนี้เนาะก็เลยซื้อมา น้ำท่วมหรือยังไม่ท่วมเนาะที่วัดไม่ท่วมเนาะ ที่วัดมีแต่ไหลหนีหมดเนาะ ถมดินไว้ก่อนไหลหนีหมดเลย น้ำไม่มีท่วมตรงนี้ <laughs> เพราะว่าเราอยู่ที่สูง น้ำไม่ท่วมมีแต่ไหลหนี ดูธรรมชาติ สาธุ น้ำบ่ท่วม มีแต่ไหลหนีหมด ทราย ดินทรายไหลไปหมดเลย นี่ต้อง เหลือน้อยหนึ่งเดี๋ยวก็หามาเพิ่มอีกเนาะดิน เกือบเต็มแต่มันก็ไม่เต็ม เดี๋ยวต้องปลูกต้นไผ่ซะแล้วเนาะ ตามข้าง ข้างทางกอไผ่เราก็ไม่สวยแล้ว <laughs> บิดหน้าบิดหลัง <laughs> มันเอ็น ต้องดัดหน่อยดัดใหม่เนาะ อาสาธุโยมข้าวเหนียวกะทิ โอ้ยลืมถามเนาะลืมถามโยมข้าวเหนียว อยู่ที่ร้านมีหน้าจอโทรศัพท์บ่ หน้าจอโทรศัพท์ มีขายบ่ ได้ขายโทรศัพท์บ่หรือเซาขายแล้ว อ่ารุ่น iPhone iPhone สิบสาม Pro iPhone สิบสาม Pro ค้างไว้ในสต็อกไหมหน้าจอ มีบ่ สิบสาม Pro เด้ ราคาเท่าไหร่ ซื้อมาติดเองเด้ ซื้อมาใส่เองราคาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เบิกค่ะโอ้ อันนี้สั่ง สั่งใน Lazada หน้าจอโทรศัพท์ มันสองพันกว่าบาท สั่งมาติดเองมันถึงไม่แพง <laughs> ไม่รับค่ะ รับติดให้เท่านั้น รับ เพราะกันพลาดอ๋อ <laughs> นึกว่าจะขายขายให้มาติดเอง แต่สั่งแล้วเขา ถ้าพระอาจารย์ไม่คิดค่าแรงโอ้ดีเลยเดี๋ยว เดี๋ยวลองติดดูก่อนเนาะเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวไปร้านนะ ลองติดดูก่อน ถ้ามันพังเดี๋ยวจะหอบไปร้าน สั่งหน้าจอมันมีราคาสามร้อยกว่าบาทก็มีไหมหน้าจอ iPhone ไหมมันเป็นตาซื้อมาใส่ไหม <laughs> สามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวจะลอง อ่าแกะแกะแกะติดลองดู มันพังพังบ่อย มันของเก่าเขาเนาะ ไม่ได้ซื้อมือแรกนะมันซื้อของเก่าเขา มันก็เลยพังง่ายหน่อย สามร้อยก็มีได้หน้าจอ iPhone เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูสิเอาเอาอันละสามร้อยมาลองใส่ลองดู มันจะใช้ดีไหม ตอนนี้แมวอยู่ที่วัดก็เยอะๆนะ อยากได้แมว ก็มาเอาได้นะ <laughs> แมว กำลัง ออกลูกออกหลานเลยช่วงนี้เต็มมีแต่แมวเต็มป่า ใครอยาก ต้องการเลี้ยงแมวเนาะ ให้ฟรีนะ อ่าวันนี้พาชมศาลารอบแล้ว
เดี๋ยวลงยาแล้วไป
ห้องไผ่เหรอห้องไผ่ห้องไผ่เนี่ย บ่
พระอาจารย์เขาอนุญาตให้ ไม่เป็นฝากกาแฟมาถวาย
บ่ เอาวางไว้หลังรถเพิ่น วางไว้หลังรถ ว่ามันเปื่อยเบิดแล้วบ่เห็นแล้ว
หาพระอาจารย์ ตั้งไม่หนีเลยค่ะ
แม่นแม่นตั้งไว้
มาแล้วเนี่ย อ๋อนั่นแหละ โอ้ยผิดของ
ของพระให้พี่สารมาหรือของพระพี่สาร
เป็นละ
บอก พอดีสั่งหน้าจอ อ่าวันนี้ก็ จะได้ยุติลง เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ มีหยังมูเจ้าไม่เอ็ดหยังอยู่นี่ หาเห็ดติ โอ้มีหอนเห็ด ผู้ใดหาคือหมานแท้ โอ้ คือหมานแท้วะ เห็ดหยังบุ มั่นใจบ่ล่ะมั่นใจบ่เนี่ยอันเก็บนี่ บ่มีเห็ดอื่นผสมตัว อืม
ยังบ่ทันแล้วยังหมองยุบนั่นบ่ทันเก็บ
อย่าอย่าอย่าให้มันถึงเห็ดพี่เบื่อนำเด้อล่ะ
พระอาจารย์กินก้อยมันเป็นบ่ค่ะ
บ่ข้อยบ่กินเห็ดจักเทื่อตัว ข้อยมักเก็บมักเบิ่งอยู่เขาเจ้าเก็บ แต่ว่าบ่บ่ค่อยกิน
ก้อยมันแซ่บอยู่ค่ะลองเบิ่งเด้อค่ะ บ่ขมเด้อันผู้ขาอั่นต้มเอาจนบ่มีขมเลย
เคยกินอยู่ประมาณเกิดมากินอยู่สองเทื่อนี่ล่ะเห็ดอันนี้ ประมาณสองเทื่อ มันขม
ผู้ขาเฮ็ดบ่ขมค่ะ
แม่นบ่
ค่ะลองเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้
แต่กี้ถ้าแม่เฮ็ดให้กินขมขม
ผู้ขาเฮ็ดสิเอาบ่ให้มีขมเลย ก้อยมัน
เห็ด
สิแซ่บ เพิ่นว่าคันบ่อยากให้มันขมต้มใส่ของส้ม
แม่นบ่
ของส้มๆมันสิบ่นั่นเด้
อิหยังอันนี้ไปเก็บอิหยังมานี่
ก็นั่นน่ะตีนมันค่ะ <laughs> เอา
ห่วย บ่พลาดตัวอย่าพลาดเด้อ
บ่พลาดค่ะบ่
น้ำลายฟูปากกูเป็นเอาเด้ <laughs> แม่ชีเก็บเห็ด มากินตายทั้งวัดบ่แม่นเด้ <laughs> เอ้ยมันพลาดเด้ มีแต่ข่อยแหละบ่ตายข่อยมรณภาพ อ่าวันนี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ อ่าโทรศัพท์ร้อนแล้ว เหมือนจะระเบิดเลย ร้อนมากจัดร้อนจัดเลยนะโทรศัพท์อันนี้ อ่าวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่เนาะมันมัวแล้ว อ่าสาธุโยมแม่ไปก่อนเด้อบัดนี้